แล้วใครไม่ปิดเอ้าแล้วใครไม่ปิดทอสเนี่ย
โอ้
โอ้ปากหัวแค่นี้ก็ปากหัวไม่ได้โอ้ไก่เอ้ย
โอ้ โอ้ยไอ้เหี้ย ไปเร็ว
หาไม้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย โอ้ไอ้จังไร มาดิมาดิ มาดิ
เลย
โอ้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 
เออก็มาดี
โอ้ โอ้
ไปจิบ
ไอ้เหี้ยไอ้จังไร อ้าว อ้าวไอ้ต้นทำไมมันวาร์ปไปวาร์ปมาอย่างเงี้ยวะ มาดิมาดิ แหมไอ้เหี้ยกูจะตายละ ไปแล้วกูแล้วไอ้ไอ้ไอ้เหี้ย ไอ้ต้นไอ้สัตว์ เอ้ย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  อ้าวไอ้สัตว์
อะไร อะไร อะไรวะ
เฮ้ยไอ้จังไร
ไอ้กอนอยู่ไหนวะ ไอ้กอนไหมไหม
เฮ้ยไม่ไปหาเองวะ
เออไม่ไปหาเองวะ
อยู่ฟ้าผ่า อีที่ เอ้า What the
เอ้า
ว่าพี่ทีไปหาไหม
เอ้าไอ้เหี้ยฝนตก
พี่ทีป้าไปหาไหมปะ
เออไปไปไปปล่อยไอ้กอนขุดไป ไอ้กอนมันเป็นหน่วยขุดเหมืองเต็มตัว อะไร
มันทำเตี้ยอะไรมันทำเตี้ยอะไร
พี่เดี๋ยวผมสั่งให้ลงพี่รู้ไหม
โอ้โอ้
โอ้
ตาย
เกือบตาย
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะต้องไปหาเรื่องยังไงล่ะ
พี่ไปหาบ้านปะ หน้าหมู่บ้านปะ
เออไปหาป่าน
มันเป็นนักคุมงานรับปัญหา คุมงาน เอ้า
อ้าว มีคนเหลี่ยมแล้ว
เหลี่ยมอะไรกูกินหาหมู่บ้านอะไร
จะเสกของทำไม
เด็กเขี้ยอะไรกูบินหาหมู่บ้าน
เดินไม่เป็นน่ะน้อง
เออมันไม่เป็นหรอ
มึงเดินมึงก็เสียเวลา
เสียเวลา
ไอ้เหี้ยไอ้จังไร
เดี๋ยวไปดีพี่อาหารก็เต็มเนี่ย
โอ้โห
อาหารก็มีแต่เป็นอาหารสดไอ้สัส
ไม่มันไม่ต้องมีอาหารก็ได้
พวกจังไรเดี๋ยว
ไอ้ดีมเทียมอยู่ไหนวะ ไอ้ดีมไม่สมบูรณ์อยู่ไหนวะ มาแล้วไปอีกฝั่งนึง
ไปไปไปเป็นดาว
เอ้ยเก็บสาหร่ายไปแดกไหม
ไปไปไป
เอ้ยมึงจะติดที่อะไรเนี่ย หาฟินก่อนหาฟินก่อนเดี๋ยวไม่มีไปเอ้ย
ก็พี่ของโลไงเร็วขึ้นเร็วไปเร็ว ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่พี่เดี๋ยวผมไง
เดี๋ยวไม่มี เดี๋ยวไม่มีไฟแช็กไปจุดประตู
เอ้ยได้แล้วพี่ได้ฟิตแล้วพี่
เอาใช่เหรอไหนโชว์ดิ เออนั่นแหละไป
ไป
เฮ้ยปรับอมตะกันเหรอ
อะไรเนี่ยได้เนี่ย
มาตาพี่มึงดิ
พี่เนี่ย
เนี่ยตีไอ้ต้นเข้าอยู่เลยเนี่ย
ได้แต่ฟินเนี่ย
เออได้ตีม
เนาะ
เอ้ย
อืม
โห
ต้องพูดเกแล้ว
ไอ้เจอถ้ำกูเจอถ้ำ
Kill me! I'm here! Come on! Do it now!
เอ้ยถ้ำไม่มีน้ำถ้ำไม่มีน้ำ
ไม่มี
เอ้ยถ้ำไม่มีน้ำ
เฮ้ยเจอทานพี่เจอทาน
เออคุณเละคุณเละคุณเละพี่ลงมาสำรวจแม่งไม่มีเชี่ยอะไรละ
เจอฐานนี่แหละ
เดี๋ยวอ่านแม่งนึกว่าจะ
เออถ่านนี่แหละของของชั้นดีไอ้แล้วมึงก็วิ่งผ่านถ่าน
แล้วพี่ไม่ขุดถ่านไหนพี่
กูก็นึกว่ามึงขุดถ่าน
เฮ้ยเจอเหมืองว่ะ เจอเหมือง
พี่ขุดถ่านใส่กันพี่
อะไร
ยีเอ้ย พี่คีขุดเลยเดี๋ยวผมรอรับเวลเอง
โอ้โห
อู้ อู้เอ้า
เอ้า